ยืนกัดกราม ด้วยความโกรธ อันนี้มันไม่ ขอโทษแอคทา วาจาโอหัง มาสร้างปัญหา ชะไอ เด็กหาจองห้อง
จะเบะปากทำไมเนี่ย
มันด่าดอกทองเฮ้ยนี่ละของแท้ ถ้าด่าดอกทองฮะละก็ของแท้ แต่แก้วตาตอแหล ในเรื่อง ไม่เคยว่าใคร นะให้คุณเคือง ถ้าตอแหลในเรื่องนะกูครอง
ยอมอันนี้ยอมเรื่องนี้ยอม
ถ้าสู้ไม่ได้ ก็อายเด็ก ยอมไม่ได้ เดี๋ยวอายเด็ก เพชรน้ำหนึ่งพระเอกแล้วมันมาด่า ถ้าไม่โตไม่ตื้อจะเสียชื่อแก้วตา หนึ่งเอ๋ยนี่มึงกล้าแตะต้อง
นี่ไอเด็กเมืองลิงที่ชายหญิงเรื่องลือ
อ๋อ
เล่นดี
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนลิเกเมืองลิงลิเกเมืองลิงอ๋อ
ใช่ รู้จักไหมรู้จักไหมลพบุรีเมืองลิงอ่ะ
ออกตัวหน่อยสิออกตัวหน่อยดิ
เด็กเมืองลิงนะแม่ลิเกเมืองลิงเดี๋ยววันนี้จะลองของซะหน่อย นี่เด็กเมืองลิงที่ชายหญิงเรื่องลือเล่นดี มีชื่อกระชอน
กูก็ไม่ใช่เพชรเก ลิเกเมืองมังกรก็ดังมาครั้งก่อนชื่อกอง
โอ้โห
โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอดโอ้โหขอบคุณขอบคุณขอบคุณค่ะ
เอา แม่นึกว่าจะได้คนเดียวซะแล้วขอบพระคุณครับ นี่มาตามนัด
เดี๋ยว มังกรเว้ยมังกรเว้ย
ลิงเว้ยลิงเว้ย
แม่
หนึ่งมาตามนัดพี่น้ำปรารถนา
เขาอยากชมแก้วตากับเพชรน้ำหนึ่ง
พี่น้ำอุปถัมภ์ เขาว่าพี่น้ำใจถึง
นี่จะเชียร์พี่หนึ่งหรือว่าน้อง เป็นพี่เนี่ย
มัน พออากาศมันร้อนแล้วมันเหมือนมันกินแรงเนาะแม่เนาะ พี่น้ำคนนี้เขาว่าใจดีจริงนั้น
อยากจะได้คนละพันนะจริงนะพี่
ผมเพชรน้ำหนึ่งขับรถมาถึงที่นี่
แต่ถ้ารางวัลนะไม่มีละคงมอง ร้องหน้าได้วะ
ร้องไปเรื่อยๆเดี๋ยวได้เองเดี๋ยวได้เอง
เจ้าของบริษัทอิฐบล็อกกันเนี่ย แหมวันนี้เชิญแก้วตาเชิญนักแสดงโอ้โหสุดยอดเลย จัดให้เต็มที่
ครับผม
ถ้ามีกลางคืนคงไม่ได้ขนาดนี้
<laughs> เพราะกลางวันเราว่าง ว่ามา
เพชรน้ำหนึ่งมันซ่า น้ำมาดาใส ต้องสวนกลับไปนะสุดๆนี่เพชรน้ำหนึ่งมันซ่า น้ำมาดาใส ก็ต้องสวนกันให้ สุดๆมันกล้าด่าฉันต้องด่ามันเป็นชุด นี่ถ้ามึงไม่หยุดหนึ่งพยอง ประเดี๋ยวต้องให้สยบ เดี๋ยวตบด้วยเตา นะไอ้พวกหมาเห่าใบตอง
โอ้โห ว่าขนาดนี้เลยเหรอ
ดีตาเห่าดีตาเห่า